ดีนะคะ เป็นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับคุณน้ำรพีภัทรจ้า สนุกสนานเช่นเดิมเลยจ้ะใครเป็น เอฟ ซี คุณน้ำติดตามเลย
ขอต้อนรับพี่น้ำรพีภัทรค่ะ พ่อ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 โอ้ยโอ้ยไฟไฟไฟพ่อ บาบาปัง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  วู้ เฮ้เฮ้ปุ้งปังปังเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้
วันงานเทศกาลผ่านมา
เทศกาลผ่านมาเฮ้
แค่ปีกว่ากว่า
จ้า ยา
ไม่น่าลืมกัน
เออ
ในงานละวันออกพรรษา ผ่านมา สีนะ จุดโทษ ร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันละพี่รอม พี่มีละของควันให้มา
เออ
เป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบกโบกโหม พี่ผูกบอกให้น้อง
เย้เย้
ตามองว่าสวยคำชม
เออ
น้องอาย
โอ้เหนื่อยเนาะขึ้นขึ้นหัวก็เหนื่อยเลยเนี่ย
พอแล้ว
มาค่ะ แล้วทุกคนรอดูเราเราสภาพตอนตีสามกันนะคะ หนูไลฟ์ถึงตีห้าค่ะพ่อ
ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้
ตอนนี้
สองสามทุ่มสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่ง
โอ้โหสี่ทุ่มยังขนาดนี้เลย
มาจ้ะ
พี่น้ำมีแต่คนบอกว่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้นะนี่หนูกล้ายืนยันเลยนะว่าวันนี้หนูเจอพี่น้ำตัวจริงแล้วที่ทุกคน
ขา
จ้ะ
ขา
พูดมาแม่งโคตรจริง
เออ
จริงคือ
ตามที่เขาพูดกันแหละ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
เอ้ย
เมื่อกี้พี่ไม่อยากขึ้นเพราะพี่โดมนะ
ทำไม
กลัวหมอง
โอ้โหถ้าพี่น้ำหมองแล้วใครจะหมิงล่ะอะไร
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่
เนี่ย พูดไปเรื่อย
ไม่ใช่พี่โดมหมองแล้วพี่น่ะหมอง
เอออุ้ย
อ่ะ
โอเคค่ะ
อุ้ย
เราเป็นคนรีใช้จริงพ่อรีวิวตามจริงเลย
ครับก็สำ
เอาเอาราคาก่อนพ่อราคาก่อน
ครับ
เฮ้ย
เอาเลยลือเข้าเลยลือ
พี่ทานชามาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าสิหายใจไม่ทันเต้นเยอะไปหน่อย
อ่าโอเคอย่าเพิ่งเข้านะเอาแป๊บนึงว่า
เมื่อกี้กินสมุนไพรพี่ออกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อ่า
เออใช่ค่ะพี่ทานชามาเหรอคะ
ใช่ครับพี่
โอ้โห
โอเค
ชาทานชาสมุนไพรไทยเฮิร์บครับ
เออ
เพราะนั่งนั่งก็อยากนั่งก็ เรียงได้เลยนะ
เอาข้างบนหรือข้างล่างดีคะ
อยากนั่งบนอยากนั่งล่างอยากไปนู่นอยากไปนี่ไปนั่นบอกเราได้หมดเลย
ให้พี่พาทัวร์ได้เลยเหรอครับเนี่ย
อ่า
พี่น้ำเบญจากิตาความรักพี่คู่ใครนะ
ครับ พี่คู่กับพี่เจี๊ยบชมพูนุชครับ
อ่า
โอ้พี่แล้วพี่พี่ชื่ออะไรนะคะ
ในเรื่องชื่อสามภพ
จ้ะ
โอ้ยหนูชอบมาก
สามภพสามภพ
ชอบมากชอบ
นานนานแล้วเกือบจำไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ตอนนี้พี่น้ำอายุเท่าไหร่คะ
พี่น้ำค่ะ
ตรงนี้สี่สิบครับ
อืม
โอ้โหยังหล่ออยู่นะอ่ะพี่น้ำ
จ๋า
ห้านาทีนะคะพี่น้ำ
เอาเลยหรือ
อ่าฮะ
ให้พี่หายใจก่อน
ขอก่อนไหมแป๊บนึง
โอ
แป๊บนึง
แป๊บนึงมือให้หายใจก่อนเดี๋ยวเราอยากจะร้อยยี่
เคโอเค เหลือสี่ค่ะพี่น้ำถึงห้า
อะไรอะไร
อยากจะร้อยยี่สิบล้านไปกับพี่น้ำกับแบรนด์นี้นะคะ
เออ
โอเคไปพร้อมๆกันนะครับฝากด้วยนะคร
เขาดาวไปด้วยกันค่ะ
ปกัติเขาขายเท่าไหร่คะพี่
บ ปกติแล้วขายอยู่สามเก้าศูนย์ครับ
จ้ะ
โอ้โห
เออคือก่อนนี้โปรโมชั่นเรามีนะเรามีนะห่อหนึ่งเนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาท
จ้ะ
เราก็เคยมีโปรโมชั่น
จ้ะ
แต่ว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยลืมไปได้เลย
จ้ะ
ลืมไปได้เลย แต่วันนี้คือเป็นโปรโมชั่นสำหรับที่ช่องนี้โดยเฉพาะ
เอ้
อืม
เลยครับ
ยขอบคุณนะคะพี่น้ำ
แล้วก็คือ โปรโมชั่นที่นี่คือสามห้าแปด สามห้าแปดสามร้อยห้าสิบแปด
มึงหาอะไรอีว
อะไรฮะ
ี
อะไรฮะ อะไรฮะ
โอ้ย
ไม่หนูบอกมันแล้วว่ามันไม่ต้อง
สามร้อยห้าสิบ
cheer up เพราะมันดูปลอมเดี๋ยวพวกเราหาเองอ่ะพี่น้ำบอกบอก
ผู้ มันคือผู้ มันคือผู้จัดการเจนนี่ค่ะ
สามสามร้อยห้าสิบแปดครับ
โอ้ โห
ไม่ใช่แต่แต่นั้นคือไม่ใช่หนึ่งห่อนะครับหนึ่งแถมสอง
โอ้
โอ้ย
ย
สามร้อยห้าสิบแปดคือหนึ่งแถม
โอ้
โอ้
สองครับ เฉพาะที่ช่องนี้โดยเฉพาะครับ
ย
สามห่อแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
บ้าไปแล้วทำไมพี่ๆดาราเขาไม่เอากำไรกันเลยหรือยังไง
อ่ะตัวนี้มันคือตัวอะไรจ๊ะพ่อ
<laughs> ก็ อันนี้คือชาสมุนไพรไทยเฮิร์บครับเป็น
จ้ะ
ชาเขาเรียกว่า ชา ขับพิษ
จ้ะ
เออ
ขับสารเคมี ขับโลหะหนักออกจากร่างกายฮะ
แฟนคลับบอกว่าให้พี่น้ำประมวลก่อน
อะไรอ่ะ
<laughs> ก็แซวพี่
ไม่
อ๋อ
เอออ่ะสนุกสนุกไป
พ่ออ่ะพ่อพ่อตาถึงไหมไม่งั้นเดี๋ยวเอาเอาสคริปต์มาได้ค่ะของเราเอาสคริปต์มาได้เลย
ไม่แต่ตัวเล็กมองไม่เห็นแต่ก็ก็ก็ยังพอได้อยู่
เอามาเลยเอามาเลย
บ้า
ได้ก็คือว่าเป็นเป็นเอ่อสมุนไพรสำหรับการขับสารนะครับ
จ้ะ
เออ
สำหรับสารตกสารตกค้างภายในร่างกายของเรา
อืม
คือคนเราเนี่ยคือคนเมืองก็จะได้รับสารพิษสารเคมีที่แตกต่างกันออกไป
อืม
แต่ก็หลักๆเลยที่เราเข้าใจกันก็คือว่าเป็นฝุ่นละออง
จ้ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เอ่ย
จ้ะ
น้ำร้อน
หรือว่าคนเราที่เป็น ออกนะ
เดี๋ยวบูมจะกิน
แล้วก็ก็คือว่า จะมีพวกช่างแต่งหน้าช่างทำผมศิลปินต่างศิลปินดาราเนี่ยก็จะได้สัมผัสอยู่เรื่อยๆสารเคมีต่างๆจาก
เออ ค่ะ
อืม
จากผลิตภัณฑ์ที่ที่มีสารเคมีเจือปนอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการทำผม
จ้ะ
ชงได้เลยชงในน้ำเย็น
ทำเล็บสาวๆอะไรเงี้ยทำเล็บก็จะมีสารเคมีอยู่
เอาไม่
อุ้ยแสดงว่ากินได้หมดทั้งหญิงทั้งชาย
ในนั้น หญิงทั้งชายได้หมดเลยครับ
ชงน้ำเย็นได้เลยค่ะ
ชงในนี้ได้
สามารถ
ใช
เลยเหรอคะ
ได้
ชงได้เลย
่
ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายครับ
เทไปเลยเหรอคะ
ใส่ทั้งซองได้เลยครับ
ใส่ใส่แล้วเขย่าเลย
เย่
ฮะ
ง่ายอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะพี่
ใส่ทั้งซองได้เลยครับ
เป็นชา
น้ำ
ใช
รูปแบบให่ม่ที่สามารถชงได้
ที่สามารถจะชงได้
เฮ้ยไม่ต้องเอาแล้ว
โอ
ภายในทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นค้รับ
น้ำร้อน
ง่ายนะอย่างนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เป็นแบรนด์แรกของเราอีกแล้วนะ
ใช
ชีวิตคน่เราบางทีอาจจะไม่เคยขับขับพิษออกจากร่างกายเลยนะครับไม่เคยขับสารตกค้างหรือว่าโลหะหนักออกจากร่างกายเลย
จ้ะ
ค่ะแต่ว่าหนูเคยขับจักรยานอยู่
อันนั้นใช่อันนั้นก็ใช้ได้ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็
พี่น้ำจ๋าพันพันชุดแล้วค่ะพี่มีกี่ชุด
ดื่มหาขา
มีกี่ชุด
ไอ้นะ
มีกี่ชุดนะจ๊ะ
พันชุดแล้ว
วันนี้มี เอ่อ สามสามหมื่นครับแต่ว่าจะบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยใครที่เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับสาถ้ากดตะกร้าเข้าไปแล้วทุกหนึ่งหมื่นชุด จะได้บุญด้วย
ทำไมคะ
จ้ะ
เราจะไถ่ชีวิตโคหนึ่งตัว
โอ
เอ้ยตัวหนึ่ง้สามหมื่นนะ
ย
ครับก็ก็เราจะได้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เย
จะได้
้
ร่วมทำบุญไปด้วยในตัวนะครับได้สุขภาพที่ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวครับ
โอ
อันนี้สามารถได้เล้ยครับ
มากค่ะ
สามารถได้เลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวหนูกินนะให้จ้ะ
ได้ครับ
โอ้โหพี่น้ำและพี่น้ำอันเนี้ยพี่น้ำคิดว่าเหมาะกับพี่น้ำแล้วเหมาะกับใครอีก
อืม
ก็เหมาะกับจริงๆแล้วของพี่เองเกษตรกรใช่ไหม
จ้ะ
ที่เป็นเกษตรกรเนี่ยก็คือจะใช้ชีวิตอยู่กับ สารเคมีสารเคมีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสารปราบศัตรูพืชหรือว่ากำจัดแบบว่าวัชพืชต่างๆ
สารเคมี ถูก จ้ะ ต่างๆนะจ้ะ
ซึ่งมีสารเคมีฝุ่นละอองที่อยู่ในอากาศก็สามารถที่จะมาสะสมในร่างกายเราได้แต่ชีวิตคนเราบางทีเนี่ยตลอดชีวิตที่ผ่านมา
อืม อืม จ้ะ
บางคนไม่เคยสับสารขับสารเคมีออกจากร่างกายเลย
จ้ะ
ก็จริงๆอยากแนะนำให้ทุกคนนะครับมา ขับสารเหล่านี้เนี่ยออกจากร่างกายของเราปีละหนึ่งครั้ง
จ้ะ จ้ะ
เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับเพราะว่าสายดื่มอย่างพี่ก็เช่นกัน
ใช่
ก็คือเราได้ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยมันจะไปตกค้างอยู่ภายในตับอยู่ภายในอวัยวะภายใน
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะขับมันออกมาได้เช่นกัน
จ้ะ
ผ่านทางปัสสาวะค่อยๆจิบไปเดี๋ยวก็พี่ก็จะสามารถดื่มไปด้วยได้ในตัว
เย
เอ
นี้ก็กินดื่ม
่
อ
ไปเลยครับ
ไม่อันเนี้ยบูมมาอินกับตัวนี้เพราะว่าอะไรเพราะบูมกับพี่น้ำมาสายเดียวกันเออเราเป็นสายแบบว่าเนาะเราสนุกนะพี่น้ำ
สายเกษตรนะ
เออไม่ใช่สายเกษตรค่ะ
อ๋ออ๋อ
สายสนุก
ไม่
สายสนุก
หนูอะ เออหนูหนูสายนี้
ไปเจอกับกับช่างช่างช่างเสริมสวยภายในกองถ่ายนะครับ
จ้ะ
เขาบอกว่าเขาตื่นมาเนี่ยเวลาที่เขาหนักๆเลยนะ
อืม
เขาสองซอง ในในน้ำอุ่นแล้วเขาก็ดื่มเนี่ยเขาบอกว่าเออเขา
จ้ะ
มันก็จะแบบ
โอเค
fresh เลย
ใช่แต่จริงๆแล้วก็วันละหนึ่งวันละหนึ่งซองเนี่ยพี่ว่าก็โอเคละ
รู้เรื่องละ
อืม
รู้เรื่องละมันแล้วมันสะดวกสบายตรงที่ว่าสามารถชงได้ทั้งในน้ำเย็นในน้ำอุ่นได้ทั้งหมดครับ
จ้ะ
ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับหนึ่งปีเนี่ยมาล้างสารพิษกันสักหนึ่งครั้งก็อย่างที่เราบอกว่าวันนี้โปรโมชั่นของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
หนึ่งแถมสองในราคาสามร้อยห้าสิบแปดบาท
ว้าว
ก็คือหนึ่งเดือนเนี่ยไปทานล้างสารพิษกันหนึ่งเดือนเต็มอยากให้ในหนึ่งปีล้างสารพิษสักหนึ่งเดือน
จ้ะ อืม
สามเดือนล้างสักหนึ่งครั้งเพื่อสุขภาพที่ดีครับ
จ้ะ ว้าว
อ่า
แล้วตอนนี้นะคะลูกค้าบอกเลยนะว่าหนึ่งแถมสองในไลฟ์นี้นะคะ หนึ่งหมื่น ชุดไถ่โคหนึ่งตัวตอนนี้เราออกไป หกพัน ชุดนะเราได้เราไถ่โคไปครึ่งตัวแต่เราไปเชือดละ
ครับ
ค่ะ
เรา
<laughs> เอาให้มันเต็มเต็มตัวดีกว่าให้มันเต็ม
เอาให้เต็มตัว
อ้าวเราเราก็เชือดน้องไปปล่อยไม่ได้เนาะโอเคโอเคเออก็คือว่าหนึ่งหมื่นชุดอ่าปล่อยโคหนึ่งตัวนะคะได้
เต็มเต็มตัวดีกว่า ไม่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 
จ้ะ
ครับ
ร่วมบุญอุ้ยแล้วของแบรนด์เริ่มน่ารักขึ้นเรื่อยๆไปเลยเนาะ
น่า
ครับ
เออว่าไม่ไหวเลยอ่ะ
รักอยู่บ้านพิษณุโลกบ้านเดียวกู
หรือบางคนเนี่ยนะบางคนที่บางทีอาจจะผ่านจากเรื่องวิกฤตของโควิดมาแล้วรู้สึก
เออ
จ้ะ
ว่าตัวเองภูมิต่ำ
จ้ะ
เพราะว่าในนี้จะมีสมุนไพรรวมกว่าสิบชนิดนะครับก็คือจะมีทั้งรางจืดประมาณ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีมะขามป้อมขมิ้นชันสมอไทยสมอพิเภกและก็อื่นๆอีกมากมายคนที่เป็นเบาหวานนะครับสามารถที่จะดื่มได้เพราะว่า
จ้ะ จ้ะ
สิ่งที่เราได้รับรับรสชาติหวานในนี้แหละคือมาจากหญ้าหวาน คนที่
อืม
อืม
เป็นเบาหวานสามารถทานได้นะครับก็ดื่มค่อยๆจิบไปแล้วก็ทุกอย่างจะค่อยๆขับออกทางปัสสาวะของเราเพื่อสุขภาพที่ดีครับ
อืมใช่ค่ะ
อ่ะโอเคทุกคนจ๋าตอนนี้เวลาเหลือหนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวิค่ะ
เขาถามว่า
ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะพี่น้ำ
รสชาติจะเป็นกลิ่นหอมชามะลิครับ
อืม
ก็จะหวานอ่อนๆครับแล้วก็กลิ่นสมุนไพรที่บอกว่าต่างๆที่เราใส่ไปเกือบสิบชนิดเนี่ยไม่มีเลย
เฮ้ยทานง่าย
เป็นยังไงเป็นยังไงที่รักคะ
คือผมต้องบอกก่อนว่าหนึ่งคือกินง่ายสองคือสะดวกนะคะถ้าสมมติจะแบบต้มต้มน้ำร้อนก็ใครชอบร้อนก็กินร้อนได้แต่ถ้าใครชอบเย็นแบบนี้หนูว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็เพิ่งเคยเจอแบบนี้เลยนะคะก็จริงๆแล้วสายเนี้ยครับเหมาะกับสายที่แบบว่าเหมือนบูมกับพี่น้ำเนี่ยจะสายเดียวกันแล้วก็จริงๆมันมีอีกหลายสายนะที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะรู้สึกแบบเนาะเอาแต่สารพิษเข้าร่างกายไม่รู้ว่าจะแบบขับยังไงคือต้องบอกก่อนนะคะว่ามันไม่ใช่แค่ปัสสาวะถึงจะออกจากทางนั้นอย่างเดียวนะคะ
อือหือ อือหือ ครับ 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 อือหือ อือหือ
มันต้องมีตัวช่วยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้กดไปเลยค่ะทุกคนจ๋ากดไปเลยค่ะจากปกติเท่าไหร่นะจ๊ะพ่อซองละสามร้อยเก้าสิบใช่ไหมจ๊ะ
ครับ จาก ซองละสามร้อยเก้าสิบครับ
จ้ะ
แต่วันนี้แค่สามร้อยห้าสิบแปดได้ไปสามซองครับ
สามโอ้โ
โอ
ครับ
้
ห
ปังจังเลย
ปังมากอันนี้ปังจริงๆนะ
พี่ตั้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
คุณแม่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับ
ค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ย
ะ
สวัสดีครับ
แม่ดวงเดือนมาแล้ว
ดวงดาว
ดาวพี่เจน พี่เจนจ้าขอโทษแทนเพื่อนด้วยค่ะขอ
อ่ะณตอนนี้ได้โคหนึ่งตัวหรือยังครับได้ถึงหนึ่งตัวยัง
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยค่ะ จ้า
อุ้ยพี่
ไอ้
อ่า
อย่า
น้ำ
ทุก
อย่า
วันตอนนี้หมื่นออเดอร์โคปล่อยหนึ่งตัวจ้า
อ่าโอเคได้ร่วมบุญกันนะคะ
เอาเอาใหม่เอาใหม่โคปล่อย
เอาใหม่ ปล่อยโคไม่ใช่โคปล่อย
หนึ่งหมื่นออเดอร์ปล่อยโค
ไถ่ชีวิตโค
คุณเมือง
หนึ่งเอาพี่น้ำพูดดีกว่า
หมดเวลาพอดีเอาพี่น้ำพูดต่อเลยค่ะ
อ่ะก็นะครับก็เพื่อคนที่อยากจะขับสารพิษ
จ้า
สารเคมีหรือว่าโลหะหนักออกจากร่างกายนะครับอยากเชิญชวนให้ทุกคนนะครับมาดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับก็
จ้ะ
หนึ่งปีนะครับก็ล้างสารพิษสักปีละหนึ่งครั้งนะครับในนี้ประกอบไปด้วยสมุนไพรต่างๆนะครับมากกว่าสิบชนิดมีรางจืดนะครับมีขมิ้นชันมีขมเอ่อมะขามป้อมสมอ
จ้ะ จ้ะ
อ่ะ
ไทยสมอวิเภกนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับคนที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้นะครับค่อยๆจิบไปแล้วก็จะได้สุขภาพดีจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนล้างพิษปีละหนึ่งครั้งผมเอง
ค่ะ ตะกร้าตะกร้าต่อไป
ไม่ได้เป็นหมอนะครับผมเป็นห่วง
โอ้
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยเฮ้ยชอบมุกนี้เลยเคยเล่นตอนสิบปีที่แล้วน่ารัก
ย โอเคจ้าหมดเวลาจ้า
ดูแก่เลยผมดูแก่เลยดูแก่
พี่น้ำสรุปยอดเลยนะ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบ้านห้าล้านบาทค่ะ
เย
ขอบคุณคร้ับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้ำ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบ้านเนาะ
ค่ะ
คิดเงินเลยจ้า
พิธีกรเจ็ดสีคอนเสิร์ตพี่น้ำ
ค่ะจ๋า
งาน festival หนูไปเป็นพิธีกรในงานได้ไหม
ได้สิ
ว้าวทุกภาค
ได้สิ
เฮ้ย
ขอบูธด้วย
มันพี่ว่าพี่ว่าค่า ค่าพิธีกรมันจะไม่พอค่าพี่กินนะ
อ่ะพี่ฟังนะ หนูอะเอาเป็นโถมาให้พี่แบบนี้เลย
ได้
เอามาวางไว้ข้างเวทีแบบนี้เลย
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีครับ
พี่ แบรนด์นี้อ่าของพี่น้ำสนใจเอาบูธไหมคะ
เอาค่ะ
เอาบูธเซ็น
เอาค่ะ
เอาค่ะว่าเดี๋ยว
สัญญาค่ะ ล้านหนึ่งเนาะ
ได้
โอเคค่ะ
อ่า
เลยค่ะ
เร็วๆ
โอเคครับ
สองแบรนด์เลยนะคะพี่โดมพี่น้ำ
พี่โดมกับพี่น้ำเอาบูธ
ของพี่แบรนด์เดียวกันพี่โดกับพี่น้ำแบรนด์เดียวกัน
อ๋อแป๊บนึงนะคะ
โอ้โหเร็วเลยเร็วเลย
พี่น้ำละพีพัฒน์
ค่ะ
หนึ่งบูธเดี๋ยวเราดูภาพกันอีกทีนะคะ
โอเคค่ะ
พี่ชมพู่ด้วยนะคะ
ของพี่ชมพู่มาแบรนด์เดียวกันหมด
พี่ชมพู่ก่อนบ่ายเอาด้วยสามล้านแล้ว
ได้ค่ะ
พี่น้ำละพีพัฒน์หนึ่งบูธเซ็นค่ะพี่น้ำ
ค่ะค่ะ
จับจับมือเซ็นค่ะเซ็นให้ชัดๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้ำเอาอีกหนึ่งบูธเห็นไหมมันเป็นไปได้อะใครมาตลกฉันน่ะพี่น้ำว่ามันเป็นไปได้ไหมที่หนู
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อีกสี่พันก็จะ
คิดอะ
มันเป็นสิ่งที่ดีครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่จะ
ได้โคอีกหนึ่งแล้วนะ
ตอนนี้เพิ่มโคอีกหนึ่งตัวแล้ว
ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของคนไทย
ค่ะ
จ้ะ
ไม่อีกสี่พันขาดอีกสี่
อ๋ออีกสี่พันบ้านใช่ไหม
ยังยังยัง
ใช่จะได้โคอีกหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว
ตัว
ได้ค่ะ
พี่น้ำไปเป็นพิธีกรให้
ครับ
เพื่อพี่น้ำว่าว่าบอที่สุดงั้นแล้วก็หนูขอแบรนด์เล็กๆของเหมือนแบบว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ใกล้บูธพี่น้ำได้ไหม
ได้ อือฮึ
ได้เลย
ได้ครับ
พี่น้ำช่วยขายเขาด้วยนะ
ได้เลยอะไรที่เป็นสมุนไพรมาอยู่กับเราได้เลย
ได้ครับส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ไลฟ์ไลฟ์ช่วยกันนะคะ
ได้ครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่น้ำมึง festival เจนยิวจะเกิดขึ้นแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยพี่น้ำขอบคุณค่ะ
มีอะไรพี่ช่วยอีกไหม
อุ้ยพี่น้ำจะถือแบรนด์ทางบ้านให้เหรอ
ได้
นี่แหละดาราไทยใจดีชอบเลยอ่ะ เมื่อสินค้าผู้หญิงอะพี่น้ำเคยกินเหรอ
ฮะไอ้ใช้กินเหรอคะ
เออใช่อะ
ยอมไม่มีค่ะไม่มีคืออะไรนะพี่กัน เซรั่ม เดี๋ยวพี่น้ำและพี่พัดช่วยขายนะคะ
สวัสดีครับได้ครับ
อ่า ได้เดี๋ยวให้